โรคดอกกระถิน หรือว่าเมล็ดแตก โยเก่งรุ่งเรืองการเกษตรนะครับ วันนี้เราจะมาอธิบายถึงโรคดอกกระถินนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรแล้วก็แก้ยังไงนะครับ เบื้องต้นนะครับ ตัวนี้คือโรคเชื้อราชนิดหนึ่งนะครับ เขาจะชอบลงตอนข้าวออกรวงและเร่งเต่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือตัวเห็นสีเหลืองๆนี้เนี่ยนี่คือเชื้อราหรือสปอร์ของเชื้อราเขานะครับนี่เนี่ยนี่คือติดมือผมนี่แหละนี่คือเชื้อราของสปอร์ที่เรียกว่าเชื้อราดอกกระถินนะครับ เป็นเชื้อราชนิดหนึ่งเขาชอบมากๆเลย ในสภาวะอากาศที่ชื้นมีความชื้นสูงนะครับ ดังนั้นสาเหตุหลักที่เห็นกันเยอะที่สุดก็คือใครที่ฉีดอะโมเล่ในอัตราส่วนที่น้อยเกินไปเขาอะโมเล่เนี่ยเขาจะให้ใช้ที่ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร แต่หลายคนเอาไปใช้ที่ 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร และอะโมเล่มันทำให้เมล็ดฉ่ำพอเมล็ดฉ่ำปุ๊บโรคนี้ชอบความฉ่ำชอบอากาศชื้น ดังนั้นใครที่ฉีดอะโมเล่ด้วยอัตราส่วนที่น้อยจนเกินไป เขาจะไม่สามารถรักษาโรคนี้ได้ ดังนั้นเขาเลยมีโอกาสเป็นโรคนี้ได้ง่ายกว่า คนอื่นที่ฉีดอะโมเล่แบบในอัตราส่วนที่เขาใส่ตามที่เขาแนะนำนะครับ ส่วนใครที่อยากใช้อะโมเล่แบบจริง แต่ว่าไม่อยากใส่เยอะๆ ก็สามารถเอาเชื้อราตัวอื่นไปประกบกับยาอะโมเล่ได้ เช่น อาจจะใช้อะโมเล่ 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร อันนี้คือใส่น้อยนะ แต่เอาไปบวกกับเฮกซาโคนาโซล เอาไปบวกกับลาโค เอาไปบวกกับโอมะก็ได้ เพื่อจะให้ความฉ่ำและใสของอะโมเล่ยังอยู่ แต่เอาเชื้อราตัวอื่นประกบเพื่อไม่ให้เป็นโรคนี้ได้นะครับ อันนี้คือหลักการการใช้เลยคือ ถ้าอยากใช้อะโมเล่ให้ใช้อัตราส่วนที่เขาแนะนำถ้าใช้ตามอัตราส่วนที่เขาแนะนำไม่ได้ ให้ใช้ยาเชื้อราตัวอื่นประกบนี่คือสาเหตุข้อที่1สาเหตุข้อที่2ก็คือการใช้ฮอร์โมนนะเห็นไหมหลายคนบอกว่ามันเกิดจากอะไรหลายคนนะครับ พอเป็นโรคนี้นะครับ ก็ชะล่าใจนะครับ คิดว่ามันไม่ระบาดนะครับ ก็เลยไปใช้ฮอร์โมนประเภทที่ทำให้เชื้อราระบาดได้ ยกตัวอย่างเช่นฮอร์โมนกากน้ำตาล หรือฮอร์โมนที่มีปุ๋ยตัวหน้าสูงๆนะครับ อันนี้ทำให้เชื้อรามันลามได้ ดังนั้นใครที่อยากจะใช้ปุ๋ยประเภทฮอร์โมนประเภท2ตัวเมื่อกี้ให้ใช้ยาเชื้อราประกบด้วย อย่างน้อยๆก็คือไม่ทำให้มันลามนะครับ ถ้าเกิดอยากใช้นะครับ แล้วก็อย่างที่3คือความชื้นหรืออากาศชื้นมากๆ หรือฝนตกพรำๆอะไรเนี่ยเป็นไปได้ถ้าเราเห็นว่าเริ่มเป็นพยายามใช้ยาเชื้อรานะครับ ฉีดบวกกันตลอดไม่ใช่ว่าหลายคนเนี่ยเห็นก็คือเล่นเก่งแล้วไม่ต้องใส่เชื้อราก็ได้ อันนี้อันตรายนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เก่งรู้เรื่องการเกษตรด้วย สวัสดีครับ